ครับอันนี้ก็คือน้ำหมักหยวกกล้วยพร้อมที่จะนำไปใช้ในการรดต้นไม้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ จะพาทุกท่านนั้นมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นพืชที่หลาย ๆ บ้านนั้นก็มีอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำว่าวิธีการทำนั้นทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปหากล้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนกล้วยหลังบ้านของเรานะครับ เราจะไปขุดกล้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่สูงประมาณ 1 เมตร หรือ 1 เมตรเศษๆนะครับ เพื่อที่จะ นำมาทำนะครับ ก็ เราก็เลือกดูต้นกล้วยนะครับที่อุดมสมบูรณ์นะครับ การทำนั้นเราก็ควรมาขุดกล้วยก่อน6 โมงเช้า เนื่องจากว่า กล้วยนั้นก็ยังมีสารอาหารอยู่ ซึ่งเขายังไม่ได้คายออกไปนะครับเราก็มา เลือกต้นกล้วยที่เหมาะสำหรับการขุดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่เราขุดมาแล้วครับ เราก็ขุดทั้งต้นทั้งรากมาเลยนะครับนะครับ มีติดดิน ติดรากอะไรมาเราก็เอาหมดครับ เราไม่ต้องมาทำความล้างเพราะว่าดินหรือรากที่ติดอยู่นะครับ มันก็จะมีสารอาหารอยู่ นะครับ สังเกตจาก โคน กอกล้วยนะครับก็จะมีดินที่ร่วนซุย แล้วก็เอามาทั้งต้นเอามาทั้งต้นนะครับทั้งใบทั้งรากเอามาหมดครับ เราไม่ต้องทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งเลยนะครับ เราเอามาทั้งต้นนะครับ เพื่อที่จะมา หั่นต่อไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราหั่นกล้วยครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้กล้วยมาแล้วนะครับ กล้วยต้นนี้ก็สูงประมาณเมตรเศษๆนะครับ ก็ หั่นแล้วก็จะได้ประมาณ 3 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ1 ขวด อันนี้ก็จะมีจุลินทรีย์เป็น บอกว่าจุลินทรีย์นี้มีจุลินทรีย์ยาคูมีที่มีชีวิตประมาณ 8,000 ล้านตัวนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะมาเป็นส่วนผสม นะครับ แล้วก็จะมี กากน้ำตาล นะครับ ซึ่งนี้เขาบอกว่า กากน้ำตาลนี่ก็ซื้อมานานแล้วครับก็ทำไปหลายรอบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ประมาณ 1 กิโลก็เหลือประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราตักมาจากแม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ถ้าใช้ น้ำประปา ก็จะมีสารคลอรีน แต่ว่าเราก็สามารถเอามาตัก ไว้เอามาเก็บไว้ก่อนได้เดี๋ยวนะครับน้ำที่เราไปตักมาจากแม่น้ำก็เดี๋ยวเอามาเป็นส่วนผสมนะครับ นี่คือส่วนผสมครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะมาหั่นกล้วยก่อนนะครับมาหั่นหยวกกล้วย ครับ เราก็เอาทั้ง ดินทั้งรากครับ เราขุดมานะครับ ต้นมันได้แค่นี้ก็หมดนะครับเนี่ยครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เศษดินเศษหญ้าที่ติดมาเราก็ใส่หมดนะครับ เราหั่นนะครับสับเป็นชิ้นๆเล็กๆได้ยิ่งดีนะครับ นะครับ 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 เดี๋ยวหันทางนี้ก็ได้ ถนัดนะครับ นะครับ แล้วก็หั่นสับนะครับ สับจากกล้วย ก็สับทั้งหมดนะครับทั้งใบทั้งรากทั้งอะไรนะครับ นี่ขุดมาเกิดว่ารากมันไม่ก็ติดมานะครับ ดินนี่ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับที่ติดมานะครับ เอาทั้งหมดนะครับสับให้ละเอียด นะครับ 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 ก็สับไปเรื่อยนะครับ นะครับ ใบตองใบกล้วยเราก็ตัดหมดนะครับใบกล้วยใบอะไรก็ตัดหมดใช้ได้หมดนะครับนะครับ ใบกล้วยเราอาจจะต้องใช้กรรไกรตัดสักนิดหนึ่งครับ เอาทุกส่วนนะครับเราไม่ต้องทิ้งนะครับทุกส่วนที่เป็นกล้วยนะครับ ทั้งต้นทั้งก้านทั้งใบ นะครับตัดมาเลย ที่ใบแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเอานะครับให้ชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อเขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายนะครับ นะครับ นะครับก็ตัดนะครับ นี่นะครับ ตัดให้หมดนะครับ ไม่ต้องทิ้ง ใช้ได้ทุกส่วน นะครับเป็นใบแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเอานะครับ นะครับ ส่วนไหนที่เรายังตัดไม่ละเอียด เดี๋ยวเราก็ สับอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้คือการตัดนะครับ ครับเดี๋ยวตัดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำ ส่วนผสมกันนะครับเดี๋ยวเรามาผสมกันนะครับหั่น หยวกกล้วยที่เรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับทีนี้เราก็จะมาผสมนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ใช้ กากน้ำตาลนะครับ ประมาณ1กิโล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับเน้นว่าต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับเพื่อว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวเนี่ยเขาฟอกขาวแล้วนะครับ วัตถุธาตุอาจจะหมดไปเรามีกากน้ำตาลอยู่ครับก็ใช้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับประมาณ กะเอานะครับกะเอา นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำที่เราตักมาจากแม่น้ำนะครับ ถ้าไม่มีก็ ถ้าอยู่ในมือเราก็ไปใช้ น้ำประปาก็ได้แต่ว่าอาจจะต้อง มีการ ถ้าเป็นน้ำประปาก็น่าต้องมีการ ตักไว้ในภาชนะอื่นสัก3วันเพื่อให้คลอรีนเขาหมดไปนะครับมันจะได้ ปุ๋ยจะได้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เทน้ำไปเลยครับ นั้นเราก็เอาไม้นะครับมาคนให้กากน้ำตาลเขาละลายนะครับคนให้กากน้ำตาลเขาละลายนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ นมเปรี้ยวนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่เขามีจุลินทรีย์นะครับ อันนี้ใช้ยาคู เพราะว่ามีจุลินทรีย์ประมาณ 8,000 ล้านตัวนะครับจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอันนี้ก็จะมาให้เขานำมาย่อยสลายนะครับ หยวกกล้วยนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยครับ นะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับทุกท่านสามารถทำได้นะครับ นี่ก็คนนะครับ คนให้ กากน้ำตาลยาคูนะครับนมเปรี้ยวนะครับเขามีผสมกันให้เข้ากันนะครับ นะครับ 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 ตัวยังไม่ละลายครับดูนะครับ แต่ว่ายังมีกากน้ำตาลติดอยู่ที่ปลาย คนเรื่อยๆนะครับคนเรื่อยๆนะครับ นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา หยวกกล้วยนะครับใส่ในถังเพื่อที่เอาน้ำใส่ลงไปนะครับหยวกกล้วยนี่ก็1ต้นนะครับสูงประมาณเมตรเศษนะครับก็ได้ประมาณ 3-4 กิโลนะครับเราก็ใส่ไปเลยครับ นะครับ ก็สับหมดครับทั้งเปลือกทั้งใบที่ติดดินทรายมาก็ ไม่ต้องล้างทำความสะอาดนะครับ กล้วย1ต้นก็ประมาณ1ถังพอดีครับจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปนะครับ เทน้ำกากน้ำตาลลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น หยวกกล้วยที่เราหมักไว้1คืนนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดแล้วคนอย่างนี้ทุกวันนะครับเป็นเวลา14วันนะครับอันนี้แน่นนิดหนึ่งครับเราคนเขย่าครับพื้นที่ไปนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็ยังวันแรกอาจจะยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ เราก็จะมาทำการ นะครับ คนนี้วันแรกอาจจะคนยากนิดหนึ่งเพราะว่าเขายังไม่ย่อยสลายนะครับ เดี๋ยววันต่อไปครับให้เรียนดูนะครับวันที่2ที่3เราจะเริ่มคนได้นะครับ เราเก็บไว้ในที่ร่มแบบนี้นะครับ เป็นเวลา14วัน พอครบ14วันเราก็จะมากรองน้ำเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ตอนนี้ที่บ้านก็ยังมีเหลืออยู่เดี๋ยวคงต้องรีบนำเอามาใช้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ว่าเขาเป็นไงบ้างนะครับสวัสดีครับ น้ำหมักหยวกกล้วยที่ครับตอนนี้น้ำหมักหยวกกล้วยที่เราหมักไว้ก็ได้ครบเวลา1เดือนแล้วนะครับนี่ครับอันนี้คือ สภาพของน้ำหมักหยวกกล้วยนะครับที่ เราหมักไว้นะครับตามสูตรก็ได้เวลาครบ1เดือน จากนี้ไปเราก็จะมาทำการกรองนะครับกรองเอาน้ำออก เพื่อนำน้ำหมักนี้ไปใช้ในการรดต้นพืช รดต้นไม้ต่อไป นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกรองใส่ภาชนะไว้นะครับเรากรองน้ำออกนะครับ กรองน้ำออก วันนี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับเราเลยไม่ได้นำเอาไปใช้รดต้นไม้นะครับ พอดีเราครบ1เดือนเราก็เลยต้องทำนะครับ นะครับ เราใช้เวลาหมักถึง1เดือนเต็มนะครับ เรากรองน้ำนะครับ ส่วนกากกล้วยที่เหลือนี้นะครับหยวกกล้วยที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ เราไม่ทิ้งนะครับของทุกอย่างที่เราใช้แล้วนะครับ เราสามารถนำเอามาทำประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็เป็น ปุ๋ยหมัก อันนี้ก็เป็นน้ำหมักจากหยวกกล้วยนะครับซึ่งเราทำนะครับ สามารถเอามาลดต้นไม้ ทำให้ต้นไม้นั้นรากแข็งแรงนะครับออกลูกดกได้นะครับใบเขียวสวยงาม นะครับ ก็ ใส่ภาชนะกรองนะครับ นะครับใส่ภาชนะกรองไว้ นะครับ ส่วนหยวกกล้วยนี้เราไม่ทิ้งนะครับที่เหลือ เดี๋ยวเราจะทำปุ๋ยหมัก นะครับ แล้วส่วนนี้เราก็ ออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนที่ เหลือนี้ออกบีบน้ำดูว่ายังมีน้ำอยู่นะครับบีบน้ำออกสักนิดหนึ่ง นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นสารอาหารอย่างดีเลยนะครับสำหรับ พืชผักผลไม้นะครับนะครับ เดี๋ยวกรองแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> นะครับ จากนั้นแล้วเราจะกรองใส่ขวดเก็บไว้ใช้นะครับ นะครับ ครับอันนี้ก็คือน้ำหมักหยวกกล้วยพร้อมที่จะนำไปใช้ในการรดต้นไม้แล้วนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะครับโอเคครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไปนะครับ